Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลทุกท่านด้วยนะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงพลังงานเรื่องราวดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลนะคะ ประจำช่วงเดือนพฤศจิกายนช่วงปักหลังกันนะ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานของความเป็นสองดาบมานะคะ ตัวตนของคุณในช่วงนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของการที่เราต้องตัดสินใจยากเลือกยากลำบากใจนะคะกับเรื่องของความสัมพันธ์ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ต้องได้คิดว่าจะต้องไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือบางท่านนะคะมีเกณฑ์ที่เราเองอาจจะมองไม่เห็นความสัมพันธ์ที่จะไปต่อในอนาคต ก็เลยทำให้ยังรู้สึกของความลำบากใจว่าอยากที่จะยุติความสัมพันธ์ ทั้งๆที่ใจก็ยังมีความเป็นห่วง มีความรัก มีความเยื่อใย แต่นะคะเราโฟกัสเรื่องของความเป็นจริง เรื่องของความสัมพันธ์ที่มันจะนำพาคุณเนี่ยไปสู่ความชัดเจน หรือว่าใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาคุณก็อยากให้ความรักนำพาให้คุณนะคะมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน บางทีเรารักกันมานานหรือตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมานาน คุณเองรู้สึกว่าเหนื่อยล้านะคะ กับการที่เราจะต้องเผชิญอยู่กับสถานการณ์ที่มันไม่สามารถให้คำตอบหัวใจตัวเองได้นะ พลังงานของชาวตุลนะคะ ช่วงนี้ก็น่าจะเจอกับเรื่องที่สับสนใจพอสมควรนะคะ ราชาดาบค่ะ จะเห็นได้ว่าคุณเนี่ยจะมีความชัดเจนเด็ดขาดกับการตัดสินใจนะคะ ไม่อ่อนแอต่อความรู้สึกใดๆที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเราอาจจะรักกันมานาน คุยกันมานาน แต่ในเมื่อความสัมพันธ์ไม่ไม่ชัดเจนสักที หรือบางท่านคบกันมานานแล้วนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ เรารู้สึกเราพิจารณาแล้วว่าการคบกันมันไม่ได้ส่งเสริมกันเท่าที่ควร หรือเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในรูปแบบที่เรารู้สึกว่าเราสามารถจะจูนกันติดได้ ก็จะทำให้คุณนะคะ รู้สึกว่า เราไม่พร้อมสำหรับการที่จะไปต่อในทุกๆประการนะ มันมีพลังงานของการที่จะเป็นอิสระต่อกันเกิดขึ้น บางทีคบกันมาแล้ว แต่โอเคแหละ เราอาจจะยังไม่ถึงกับขั้นเลิกลา แต่มันบ่งบอกว่ามันมีช่วงเวลาสำหรับการที่คุณเนี่ยจะได้ลดสถานะความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ หรือนะคะบางท่านก็มีเกณฑ์สำหรับการได้แยกกันอยู่ แยกห้องกันนอน อยู่ไกลกันต่างคนต่างทำหน้าที่นะคะ เป็นคนรักกันก็เป็นความสัมพันธ์เหมือนเราเป็นแค่เพื่อนกัน ไม่ได้มีความพิเศษอะไรต่อกัน หรือใครที่โสดอยู่เนี่ยมันยิ่งเป็นตัวบ่งบอกว่าตัวคุณนะคะยังรู้สึกยังโอเคกับการเป็นอิสระกับการเป็นโสดแบบนี้ แล้วก็ยังรู้สึกไม่พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่กับใคร เพราะคุณก็คาดหวังอะค่ะว่าถ้าใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณจะต้องเข้ามาแล้วเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณ บางท่านเราก็อายุมากแล้ว หรือว่าเราเองก็ผ่านกับเรื่องความรักมามากมายแล้ว ถ้าจะต้องมาเริ่มต้นใหม่ซ้ำๆนะคะ กับความสัมพันธ์ที่เราจะต้องมานับหนึ่งกันใหม่ มาค่อยๆเรียนรู้ คุณรู้สึกไม่อยากจะเสียเวลากับสถานการณ์ตรงนี้ ก็อยากได้ใครสักคนเข้ามาแล้วนะคะ มีเป้าหมาย มีความชัดเจนเข้ามาแล้วพร้อมที่จะคบ ต้องการที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณ อืม The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มีพลังงานของความเป็นห้าเหรียญ ห้าเหรียญเนี่ย หลายท่านความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ได้ไปในทิศทางที่ดีมากนักเนาะ มันยังอยู่ในช่วงของการหยุดชะงักทางความสัมพันธ์อยู่นะคะ แล้วก็มีพลังงานที่เรารู้สึกได้ว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนกับเราพยายามที่จะประคับประคองพยุงกันไป บางท่านเนี่ยค่ะคบกันมานานแต่ด้วยความอิ่มตัว ความรักระหว่างเราสองคนมันไม่เท่าเดิมเนาะ ความรู้สึกที่เรามีให้กันมันก็เริ่มเหมือนลดน้อยลง บางท่านคบกันมานานมากๆจนความรู้สึกในเวลานี้เนี่ยเรามองกันแบบเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนคู่คิดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้แคร์แล้วก็ใส่ใจกัน บางท่านเนี่ยไม่มีเป้าหมายสำหรับการที่เราจะทำเพื่อกันและกันเลย ส่วนใหญ่เราก็จะทำเพื่อตัวเองนะคะ อยากไปไหนอยากทำอะไรอยากไปเที่ยวไหนนะ เราก็จะคิดในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ บวกกับคู่ชีวิตคุณเองด้วย ก็จะมีเรื่องของระยะห่างนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์จนทำให้ความรักของเราทั้งคู่เนี่ย มันเหมือนมีจุดที่ละหองละแหง บางท่านในช่วงนี้ก็จะเริ่มพูดคุยอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการแยกกันอยู่ การลดสถานะ การเลิกลา หรือพยายามทำตัวเหมือนเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ ยิ่งคนโสดอยู่เนี่ย เห็นได้เลยว่าตัวคุณเองจะสบายใจกับการเป็นอิสระกับการเป็นโสด แล้วก็ยังไม่ได้รู้อะค่ะว่าจริงๆแล้วเราต้องการคู่ชีวิตแบบไหน สองดาบยังมีความสับสน สับสนกับคนในใจ สับสนกับการเปิดใจเพื่อที่จะให้คนใหม่เข้ามา สับสนกับการที่เราควรที่จะอยู่เป็นโสดไปเลยดีกว่าไหม เพราะว่าการเป็นโสดมันก็ค่อนข้างมีอิสระกับการใช้ชีวิตมากๆนะคะ แล้วก็มันคล่องตัวมากๆ ไม่ว่าเราจะคิดจะทำอะไรเนี่ย มันไม่ต้องแคร์ใครนะ พลังงานอารมณ์ช่วงนี้นะคะ ราชินีพระจันทร์ The High Priestess เนี่ยอารมณ์ที่มันแปรปรวน อารมณ์ขึ้นลง อารมณ์แปรปรวนไปตามสถานการณ์นะคะ น้ำขึ้นน้ำลงนะ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเต็มดวงนะคะ หรือว่าคืนเดือนดับก็คือ เรายังอยู่ในช่วงเวลานะคะ ของการที่ยังไม่ได้อยากที่จะจริงจังอะไรในช่วงนี้ เพราะก็รู้สึกเหนื่อยล้าด้วยนะคะ มันเหมือนกับเราทุ่มเทกับความรักมาเยอะอะค่ะ ชาวราศีตุลเราคาดหวังกับความสัมพันธ์มาเยอะ เราเหนื่อยกับการวิ่งตามหารักแท้ หรือบางท่านเนี่ยเป็นคู่ชีวิตกันอยู่แล้วเราเหนื่อยกับการที่พยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีนะคะแต่พอเราทำไปเนี่ยมันเหมือนกับเป้าหมายเรามันอาจจะไม่ตรงกันก็เลยทำให้คุณหยุดชะงักนะคะจึงกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาทบทวนตัวเองบางท่านก็จะเริ่มนะคะอยู่กับธรรมะนะคะหรือไพ่พระไพ่พระแปลว่าการ อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับความเชื่ออยู่กับการศึกษาอยู่กับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆบางท่านก็อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการกลับมานะคะศึกษาจิตวิญญาณของตัวเองในมุมมองความรักว่าแท้จริงแล้วเนี่ย นะคะตัวเองต้องการความรักแบบใดนะคะกลับมาตกผลึกกับความรู้สึกของตัวเองตกตะกอนกับความคิดของตัวเองนะคะแล้วก็เมตตากับตัวเองเมตตากับคู่ชีวิตเมตตากับสถานการณ์ต่างๆเหมือนเรากลับมาทำสมาธิกลับมาผ่อนคลายแล้วก็พยายามอยู่กับความจริงนะคะอยู่กับสิ่งที่ตนเองต้องการไม่หลอกตัวเองไม่พยายามอะไรที่มันเป็นการไขว่คว้าในสิ่งที่มันยังไกลเกินไปนะคะหรือบางท่านเนี่ยบางทีเราจ้ำจี้จ้ำไชกับคนรักมาเยอะมากๆจนบางทีเราไม่รู้ว่าเรากำลังเข้าไปจุนจ้านชีวิตเขามากเกินไปหรือเปล่ามันก็เลยทำให้คุณเนี่ยจะกลับมาตกผลึกกับตัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วเราต้องการความรักแบบใดกันแน่หากจริงๆความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นความรักที่ไม่ใช่ ก็จะได้ปล่อยกันไปนะคะอืม ชาวตุลขามีพลังงานของความเป็นอัศวินถือไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้าเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ที่ค่อนข้างจะแปรปรวนอารมณ์สวิงอารมณ์ที่เราอารมณ์ร้อนเนาะตัดสินใจไวนะคิดไวทำไวเกิดขึ้นหรือบางท่านนะคะถ้ารู้สึกว่ากับใครก็ตามที่เราคุยกันแล้วเรามองไม่เห็นอนาคต อารมณ์ที่มันแปรปรวนของคุณเนี่ยมันส่งผลให้คุณพร้อมที่จะตัดสินใจไวเลยทันทีว่าถ้ามันไม่มีอะไรดีขึ้นมาก็ควรที่จะลดสถานะสำหรับการเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่มิตรภาพคนคุยทั่วไปโดยไม่ต้องคาดหวังอะไรนะคะเพราะคุณเองก็ไม่อยากจะมารอคอยกับคำตอบที่ไม่รู้ว่าคำตอบมันจะชัดเจนหรือเปล่าไม่อยากกังวลไปเองไม่อยากคิดไปเองนะคะอยากอยู่กับความเป็นจริงอยากอยู่กับสิ่งที่มันจับต้องได้ซะมากกว่าถ้ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวัง แล้วสุดท้ายมันจะเป็นได้แค่เพื่อนกันคุณก็พร้อมน้อมรับนะคะสำหรับการเป็นเพื่อนการเป็นมิตรภาพแต่เพียงเท่านี้ไม่ไขว่คว้าอะไรที่มัน ต้องพยายามนะคะถ้าจะเจอคนที่ใช่ถ้าจะเจอคนที่มันเหมาะสมหรือคนรักจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็จะต้องจูนกันติดในจุดที่เราเป็นตัวของตัวเองนะคะเราต้อง มาเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ไม่ใช่ว่าจะต้องไปนะคะ พยายามไปไปเป็นจุดเติมเต็มขนาดนั้นนะ ชาวตุลค่ะ เห็นไหมว่ามันมีพลังงานของการที่เราเนี่ยจะไม่เร่งรีบกับทุกสถานการณ์ คุณจะเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่ตนเองเป็น เชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในความสามารถศักยภาพนะคะ ศักดิ์ศรีของตัวเองว่าเมื่อคนที่ใช่ ได้มาเจอเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่พรหมลิขิตจะจัดสรรให้เราได้มาพบกันนะคะ ถ้าอันไหนมันไม่ใช่ ถ้ารักใดที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ ไม่ส่งเสริมกันเนี่ยนะคะ คุณก็มองว่ามันก็ควรที่จะต้องหลุดพ้นจากกันไปนะ ไม่ได้ ไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ได้กลัวความเสียใจ ไม่ได้กลัวว่าการที่จะมาช้าหรือมาเร็วนะคะ คุณเชื่อมั่นในเรื่องของเวลา คุณเชื่อในเรื่องของนะคะ พรหมลิขิต ฟ้าลิขิตนะคะ เรื่องของโชคชะตาที่จะนำพาใครสักคนเข้ามาในชีวิต หรือคนรักของคุณเนี่ย คุณก็เชื่อว่า เมื่อวันที่เราจะต้องจบ หรือวันที่เราจะลงเอยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเนี่ย คุณก็เชื่อว่าฟ้าได้ลิขิตมาแล้วนะคะ พรหมลิขิตได้จัดสรรมาแล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะ อืม เซนที่แรงด้วยนะคะ หรือใครที่ไม่ใช่ ใครที่จะเข้ามาเป็นคู่กรรม เป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ก็มีแนวโน้มว่าจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณ ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ ใครที่ไม่ดี ใครที่ไม่ใช่ ใครที่เข้ามาแล้วจะไม่ส่งเสริมกัน นะคะ ฟ้าก็จะเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนะคะ เคารพบูชาขอพรมาก็จะปรารถนาเนี่ยให้คุณได้หลุดพ้นออกจากสิ่งที่ไม่ดีในทุกๆประการ นะคะ ความเป็น ไพ่แห่งความสำเร็จมันเกิดขึ้น การประสบความสำเร็จ การที่คุณจะได้พบเจอกับใครสักคนที่จะอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือคุณจะสุข หรือคุณจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม เขาจะอยู่เคียงข้างคุณ คุณจะเจอกับคนที่ดี เจอกับคนที่จะเป็นรักแท้ คุณกำลังจะหลุดพ้นนะกับคนที่ไม่ใช่ หรือใครที่ทำให้คุณต้องทรมานใจ ทำให้คุณต้องหมกมุ่นอยู่กับความสัมพันธ์นั้นมากๆ แล้วมันเป็น ภาพของความทุกข์ใจเนี่ย คุณก็กำลังจะหลุดพ้นแล้วนะคะ มีพลังงานของการที่คุณกำลังจะได้พบเจอกับคนที่เป็นรักแท้ ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลาในการรอคอย แต่ว่าชาวตุลนะคะ คุณจะได้พบเจอกับรักแท้ เจอกับรักที่เป็นบริสุทธิ์แน่นอน หากมันจะต้องเป็นทางเปลี่ยน เป็นจุดทางแยกของการตัดสินใจในการ นะคะ ลงเอยหรือมีคู่ชีวิต ก็ต้องยอมรับความจริงว่าดวงชะตาโชคชะตาเนี่ยค่ะ ฟ้าลิขิตพรหมลิขิตนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองคุณเนี่ย จะนะคะ ดลบันดาลให้คุณเลือกเส้นทางในการตัดสินใจที่ถูกต้อง ใครที่ไม่ดี ใครที่ไม่ใช่ ใครที่ไม่คู่ควรกำลังจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณ คุณกำลังจะได้เจอกับคนที่เป็นรักแท้ คุณกำลังจะได้เจอกับคนที่พร้อมนะคะที่จะเดินต่อไปในเส้นทางของความรัก พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันไปนะแล้วก็พร้อมที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามีใครสักคนเติมเต็มคุณในทุกๆเรื่องราว นะคะมันมีช่วงเวลานะสำหรับช่วงเดือนพฤศจิกายนปักหลังนี้เนี่ยมันบ่งบอกว่า คุณจะได้ตัดสินใจเลือก ใครที่เป็นเพียงแค่คนแบบไม่สามารถลงเอยกันได้เป็นรักสนุกสนุกนะคะหรือใครที่จะเป็นคู่ชีวิตใครที่จะส่งเสริมกันมันจะมีช่วงเวลาสำหรับการตัดสินใจเลือกเกิดขึ้นซึ่งมันก็จะนำพาคุณไปสู่ทางเลือกที่ดีที่ถูกต้องที่จะเหมาะสมกับดวงชะตาคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ เนาะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ไม่ได้แย่เลยนะคะแค่เราจะต้องซีเรียสนิดนึงนะมันอาจจะต้อง มีช่วงเวลาของการตัดสินใจที่มันจริงจังนิดนึงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวตุลด้วยนะคะวันนี้อย่างไรนะคะก็ขอบพระคุณอีกครั้งจริงๆสำหรับการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมนะคะในการกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะวันนี้นะคะอย่างไรก็ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อไว้ให้ด้านล่างวันนี้ขอบพระคุณมากๆอีกครั้งนะคะ ไลน์มีแอดด้วยนะ แอท Hytarott นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ